สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนพบกันกับ Arsenal Update ครับสรุปข่าว Arsenal ประจำวันนี้ครับ 12 มกราคม 2564 ใครที่ติดตามฝั่งของ YouTube Channel อาจจะตกใจหน่อยว่าทำไมถึงจู่ๆมาโผล่ใน Channel นี้นะครับ ตอนนี้ Arsenal Holic ถูกแบนอีกแล้วนะ <laughs> เป็นครั้งที่ 2 นะครับ เพิ่งจะพ้นครั้งแรกมายังไม่ทราบว่าเป็นเพราะเรื่องอะไร เพราะว่าเราเพิ่งมีการแก้ไขหลาย ๆ อย่างไปกัน แต่ว่ารอบนี้ปรากฏว่ามันจะทำให้เราไม่สามารถที่จะอัปโหลดงานทั้งหมดเนี่ยนะครับใน 2 สัปดาห์นี้ได้ ก็เลยคิดว่าจำเป็นต้องทำช่องสำรองขึ้นมานะครับ แล้วก็มาอัปเดตผ่าน Arsenal Lista Channel นี้ในช่วงของสัปดาห์ 2 สัปดาห์นี้ก่อน แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะกลับไปที่ Arsenal Holic เหมือนเดิม แต่เราก็จะมีคอนเทนต์ที่เป็นคอนเทนต์หลักของช่องนี้เนี่ยกลับมาสู่ช่องเหมือนกันเนาะยังไงก็ฝากกด subscribe ไว้แล้วกันนะครับ เพราะว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อวันในวันหนึ่ง Arsenal Holic อาจจะหายไปแล้วก็มาเจอกันได้ที่ Channel นี้แล้วกันนะครับ ส่วนทาง Facebook ยังเหมือนเดิมที่ Arsenal Holic Fanpage นั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของ Arsenal Update วันนี้มีหลายเรื่องน่าสนใจครับ ก็ตอนนี้ Rob Holding มีการประกาศต่อสัญญากับ Arsenal ไปแล้วเนาะ ก็มีเบื้องหลังของการต่อสัญญาครั้งนี้อีกด้วย มีเกี่ยวกับการสัมภาษณ์ของมิเกล อาร์เตต้านะครับ ทั้งเรื่องของ การเสริมนักเตะใหม่ นักเตะเก่าความพร้อมต่างๆนะครับ มีเรื่องของตลาดนักเตะที่จะอัปเดตได้ฟังก็คือตัวของบิซูมานะครับ ซึ่งอาร์เซนอลอาจจะเสริมทัพเข้ามาในเดือน ในช่วงซัมเมอร์นะครับ เออร์ซิลได้มีการโพสต์ออกมาที่ Twitter เป็นการที่ให้แฟนๆตอบถามคำถามเข้ามาแล้วเขาจะตอบคำถามนะครับ ซึ่งก็มีหลายเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อยทีเดียวนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็มีตัวรุกของชัคเตอร์โดเนตที่อาร์เซนอลสนใจ มีเกี่ยวกับเรื่องของกองหน้าจากตุรกีที่อาร์เซนอลสนใจอยากได้กันด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องราวโดยรวมสำหรับวันนี้นะครับ ก็ไปสู่เรื่องแรกครับเพื่อนๆครับ เมื่อณเวลานี้นะครับ ตัวของอาร์เซนอลก็ประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับว่า ร็อบ โฮลดิ้งนั้นได้ประกาศเซ็นสัญญากับสโมสรอาร์เซนอลอย่างเป็นทางการเรียบร้อยนะครับ โดยจะเซ็นไปจนถึงปี 2024 แล้วก็มีออปชั่นในการขยายสัญญาอีก 1 ปีด้วยนะครับ โดยรายละเอียดต่างๆของตัวร็อบ โฮลดิ้งแล้วเนี่ยนะครับผมก็เอดูครับให้สัมภาษณ์ว่าเราเนี่ยมีความสุขมากๆกับการที่ร็อบเนี่ยต่อสัญญาใหม่กับสโมสรนะครับ ปัจจุบันเนี่ยเขาอายุ 25 ปี ดังนั้นมันจึงถือว่าเป็นช่วงที่นักเตะเนี่ยควรที่จะเริ่มเข้าสู่จุดพีคของตัวเองได้แล้วนะครับ แล้วก็มีทั้งเรื่องของประสบการณ์ มีทั้งเรื่องของความสามารถ ดังนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่ยินดีมากๆครับที่เขาเนี่ยได้อยู่กับทีมต่อไปในรายของร็อบ โฮลดิ้งเองก็มีการแสดงถึงศักยภาพของตัวเองออกมาอีกมากมาย แล้วก็มีการพัฒนาดีขึ้น ซึ่งเชื่อว่าจะมีการพัฒนาของเจ้าตัวเนี่ยออกไปแบบอีกเยอะอีกด้วยครับ ในรายของมิเกล อาร์เตต้าก็บอกว่าตั้งแต่ที่เขามาเป็นผู้จัดการทีมที่อาร์เซนอลเนี่ยเขารู้สึกว่าเขามีความประทับใจในคาแรคเตอร์ของ ร็อบโฮลดิ้งอย่างมากนะครับทั้งเรื่องของ character ต่อสโมสรต่อห้องแต่งตัวทั้งในและนอกสนาม ซึ่งในเรื่องของการทำงานก็มีคุณภาพยอดเยี่ยมจริงๆ แล้วเขาเองก็ได้ถ่ายทอดสิ่งเหล่านี้เนี่ยออกมาในฟอร์มการเล่นของเขาที่มันดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับส่วนในเรื่องของคุณภาพต่างๆ ทุกคนก็ทราบแล้วนะครับว่าเขานั้นมีความสามารถยังไงบ้าง เพราะว่าคนจะได้เห็นว่าในการที่เขาคว้าแชมป์ FA ครับกับทีม 2 ครั้งเนี่ยมันก็แสดงเห็นแล้วว่าเขานั้นมีคุณภาพยังไงกันด้วยนะครับซึ่งทุกคนเองก็รู้สึกยินดีที่ร็อบโฮลดิ้งนั้นอยู่กับทีมต่อไปนะครับโดยร็อบโฮลดิ้งเนี่ยนะครับก็ย้ายมาจากโบตันวันเดอเรอร์สนะครับมาอยู่กับทีมเมื่อปี 2016 นะครับแล้วก็เล่นชุดใหญ่กับทีมตอนนี้ไปแล้วด้วยกัน 96 นัดครับคว้าแชมป์ด้วยกันทั้งหมด FA ครับ2สมัยนะครับไฮไลท์สำคัญของเขาก็คือในปี 2017 ที่ก็ไปปะทะคารมนะครับตัวของดิโก้คอสตาซึ่งก็ไปเคียงข้างกันกับมาร์เตนซักเคอร์แล้วก็เขาเพิ่งจะเป็นเด็กหนุ่มคนหนึ่งปรากฏว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็เกมนั้นก็พาให้อาร์เซนอลเนี่ยชนะเชลซีกับสกอร์2-1นะครับก็แน่นอนว่าพอมีการเขาเรียกว่าพอมีการต่อสัญญาร็อบโฮลดิ้งแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้อาร์เซนอลเองเนี่ยก็จะมีนักเตะที่เป็น homegrown ก็คือคนอังกฤษนะครับอีกหนึ่งคน แล้วก็มันจะทำให้ในช่วงของซัมเมอร์ที่จะถึงนี้เนี่ยอาร์เซนอลอาจจะมีการเสริมนักเตะตำแหน่งกองหลังอีกสักคนหนึ่งหรือว่าอาจจะไม่มีการเสริมก็ได้ขึ้นอยู่กับว่าตัวของ วิลเลียมซาลิบานั้นจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นขนาดไหนนะครับแล้วก็นอกจากนี้แล้วมีการเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับกับประเด็นของการที่อาร์เซนอลมีการต่อสัญญาร็อบโฮลดิ้งนะครับจริงๆมันมีอยู่นิดนึงนะครับมันมีอยู่นิดนึงเนื้อความออกมานิดนึงที่น่าสนใจนะครับผมโดย The Athletic นะครับออกมาเปิดเผยว่าเหตุผลที่อาร์เซนอลเนี่ยมีการต่อสัญญาของร็อบโฮลดิ้งนะครับก็เป็นเพราะว่าเขานั้นเป็นนักเตะที่มีส่วนผสมครับระหว่างทีมระหว่างนักเตะที่มีความเป็น professional มีความเป็นมืออาชีพ แล้วก็ยังคงเป็นคนที่ มี skill นะครับมี skill ที่ดีของ นักเตะที่เป็น talent นะครับซึ่งข้อความที่เขาพูดถึงประมาณนี้ครับสิ่งที่เรามองเห็นเพิ่มเติมเข้าไปก็คือว่าจริงๆเนี่ยร็อบโฮลดิ้งจะโดนปล่อยตัวในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมามีหลายทีมให้ความสนใจที่ทราบอย่างที่รายงานให้ทราบไปแล้ว แต่สุดท้ายอาร์เซนอลเลือกให้เขาอยู่กับทีมต่อเพราะว่าอาร์เซนอลมีปัญหาเรื่องของกองหลังขณะเดียวกัน พอมาดูจาก character ส่วนตัวของร็อบโฮลดิ้งแล้วเนี่ยนะครับเขาอาจจะเป็นนักเตะที่ไม่ได้ดูโดดเด่นอะไรมาก แต่ เขาบอกว่าเหตุผลที่ร็อบโฮลดิ้งนั้นไม่ได้โดดเด่นก็เพราะว่าไม่ได้มีการซื้อตัวเขามาแพงเหมือนกับที่ตัว อาร์เซนเวนเกอร์ได้เคยให้สัมภาษณ์นะครับว่าก็ร็อบโฮลดิ้งเขาไม่ได้มีค่าตัว 50 ล้านปอนด์เหมือนที่ใครหลายๆคนมีนี่นะครับแต่ว่าเมื่อดูจากศักยภาพเมื่อดูจาก character ของเขาที่เป็นคนที่สู้ใจสู้พร้อมปะทะแล้วเนี่ย มันก็เอามาผสมผสานกับนักเตะของอาร์เซนอลที่มี skill talent ดีๆพิเศษ ซึ่งมันคือการผสมผสานระหว่างนักเตะที่มี จิตใจที่แข็งแกร่งพร้อมต่อสู้กับนักเตะในทีมคนอื่นๆ ที่จะมี skill ความสามารถที่ยอดเยี่ยมนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปอาร์เซนอลในช่วงของยุคหลังๆ ประมาณสัก 5 ปีที่ผ่านมา 5-7 ปี คุณจะพบว่าอาร์เซนอลจะมีปัญหาก็คือนักเตะไม่ค่อยสู้เท่าไหร่นะครับ จะมีนักเตะที่มี skill มีความสามารถเป็นหลักดังนั้น เวลาที่เจอผู้เล่นทีมคู่แข่งเล่นหนักๆเข้าใส่เนี่ยก็ปรากฏว่า อาร์เซนอลก็จะเป๋ อันนี้คือเป็นเรื่องประจำของทีมมาก เพราะว่าเราไม่มีนักเตะที่รูปร่างสูงใหญ่ว่าหรือว่ามีความแข็งแกร่งเรื่องของร่างกายเข้าปะทะ ซึ่งณเวลาเนี้ยมันจะเห็นโครงสร้างของอาร์เซนอลในจุดที่จะมองไปข้างหน้าหลังจากที่มิเกลต้ามีการเสริมทัพทั้งโทมัสปาเตทั้งกาเบรียลมากันเยสเข้ามาแล้ว แล้วก็มีการต่อสัญญาร็อบโฮลดิ้งเนี่ยทั้งสองคนก่อนหน้านี่คือเป็นคนที่จิตใจต่อสู้แล้วก็แข็งแกร่ง ซึ่งร็อบโฮลดิ้งก็จะเป็นคนต่อไปที่เป็นคนที่อยู่ในโจทย์ตรงนั้นนะครับ ก็น่าจะได้เห็นโครงสร้างของอาร์เซนอลใน ระยะยาวต่อไปว่าจะมีการผสมผสานระหว่างนักเตะที่แสดงถึงเป็นความเป็นมืออาชีพ แล้วก็มีจิตใจที่แข็งแกร่งแล้วก็มุ่งมั่นบวกกันกับนักเตะที่มี skill ยอดเยี่ยมในทีม ซึ่งก็เมื่อดูแล้วจริงๆเนาะมันก็เป็นการผสมผสานเหมือนกันกับสมัยของบาร์เซโลนานะครับที่เป๊ปกวาร์ดิโอลาได้ทำแล้วก็ได้เห็นว่ามีหลายๆคนน่ะที่แข็งแกร่งแล้วก็มีตัวพวกพลิ้วๆผสมผสานกันด้วย อันนี้ก็จะถือว่าเป็นแนวทางที่ดีกับทีม เพราะว่ามันก็จะมีความ สมดุลนะครับในเรื่องของวิธีการเล่นเพิ่มขึ้นนั่นเองด้วยนะครับ ก็ยินดีกับตัวร็อบโฮลดิ้งที่ได้สัญญาใหม่กับทีมด้วยนะครับผมอ่ะไปสู่เรื่องต่อไปครับ ก็เป็นเรื่องของมิเกล อาร์เตต้านะครับอาร์เตต้าออกมาให้สัมภาษณ์ครับ ก็ประเด็นหลักๆ ก็เป็นหลากหลายเรื่องราวเหมือนกัน นะครับ โดยหลักๆเนี่ยที่ เกิดขึ้นนะครับบทสัมภาษณ์ ก็เขาก็หลักๆเขาก็ชี้เลยนะครับว่า อย่างแรก ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของ Boxing Day มิเกล อาร์เตต้าสัมภาษณ์แล้วว่า เกมในสัปดาห์นี้ซึ่งจะมี3เกมในช่วงนั้นเนี่ยจะเป็นเกมที่ชี้ชัดนะครับว่า ตำแหน่งของสโมสรอาร์เซนอลเนี่ยจะมีทิศทางเป็นยังไง ซึ่งถ้าหากว่าแพ้หรือว่าเสมอ ทีมคงต้องไปลุ้นหนีตกชั้น แต่พอทีมชนะเนี่ยตอนนี้ทีมก็เลยมีทิศทางที่ดีขึ้นจนถึงขั้นเรื่องของการที่จะไปลุ้น เขาเรียกว่าอะไรลุ้นที่จะไปจบในอันดับของ ทีมบอลยุโรปได้เพราะว่าคะแนนมันไม่ได้ห่างกันมาก แต่ว่าล่าสุดนั้นมิเกล อาร์เตต้าครับก็ออกมาให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมนะครับว่าเขาบอกว่าอีก 2 เกมข้างหน้าเนี่ยก็คือการเปิดบ้านรับคริสตัลพาเลซแล้วก็เจอกันกับนิวคาสเซิลในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยมันจะเป็นตัวกำหนดทิศทางของทีมในพรีเมียร์ลีกของฤดูกาลนี้ได้มากขึ้นนะครับว่าทีมเนี่ยจะจบในที่อันดับเท่าไหร่ ซึ่งเขาบอกว่าผมว่าอีก2เกมเนี่ยนะครับมันเป็นเกมสำคัญครับในเรื่องของการที่จะมองว่าทิศทางของสโมสรของเรานั้นจะอยู่ในตรงไหนแล้วก็เราจะมีการปรับปรุงเรื่องของวิธีการเล่นนั้นให้ไปเจอให้ไปจบในตรงนั้นได้ยังไงบ้างนะครับแต่ว่าสำคัญคือว่าเรามีฟอร์มที่ดีขึ้นมีผลการแข่งขันที่มันดีขึ้นซึ่งเราเองต้องรักษาเรื่องของความสม่ำเสมอแล้วก็เราเองต้องมีความเชื่อมั่นในกันและกันในการลงสนามในทุกๆเกมต่อจากนี้นะครับต้องการลงเล่นเพื่อทีมชนะแล้วก็ยิ่งเราชนะมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกมีความมั่นใจแล้วก็รู้สึกดีกับการลงเล่นมากขึ้นเท่านั้นนะครับสิ่งที่คุณควรเห็นเพิ่มเติมก็คือว่าคุณจะพบว่าเนี่ยเมื่อคุณดูจากตารางคะแนนคุณจะพบว่าตอนนี้เนี่ยวิธีการเล่นของทีมมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอันดับก็ดีขึ้นเหมือนกันแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยสามารถเก็บชัยชนะได้2เกมต่อจากนี้เนี่ยมันก็จะทำให้เรามีเหตุผลเชิงบวกกับการที่จะตอบโจทย์ว่าในฤดูกาลนี้เนี่ยเรากำลังจะโฟกัสอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่นะครับกับตัวของพาเลสก็เป็นทีมที่อันตรายอยู่แล้วแล้วคุณก็เห็นแล้วว่าเวลาที่เขาเจอกับทีมใหญ่เนี่ยพวกเขาก็จะมักสร้างเซอร์ไพรส์นะครับสามารถที่จะเก็บแต้มได้ตลอดซึ่งเขาจะมีนักเตะที่มีความสามารถเฉพาะตัวสูงๆอยู่แล้วซึ่งดังนั้น คุณไม่จำเป็นต้องโอกาสไม่ต้องมีโอกาสมากมายกับการทำประตูแต่ว่าคุณจำเป็นต้องทำให้ทีมชนะให้ได้แค่นั้นเอง นะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ย หมายความว่าพาเลสเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีโอกาสทำประตูเยอะนะครับแต่พวกเขาก็มีโอกาสที่ชนะกับทุกๆทีมได้ส่วน ในลักษณะของการเล่นเนี่ยก็เชื่อว่าเราจะมีการคุมเกมเอาไว้นะครับแล้วก็เราต้องคุมเกมทั้งหมดแล้วก็ต้องเริ่มต้นเล่นดีตั้งแต่นาทีแรกนะครับซึ่งเรื่องเหล่านี้ต้องมีการวางแท็กติกที่ดีต่อกันต่อไปนะครับอัปเดตเรื่องของอาการบาดเจ็บของมาร์ติเนลลี่ก็บอกว่าณเวลานี้นะครับยังไม่ทราบว่าอาการบาดเจ็บมันจะมากจะน้อยขนาดไหนแล้วเขาก็กำลังจะเข้ารับการสแกนในช่วงของเช้าวันจันทร์แต่ว่าพอมีการทดสอบอาการเกิดขึ้นแล้วเนี่ยก็พบว่ามันมีอาการที่มันดีกว่าเดิมเพราะว่าตอนแรกก็คือดูค่อนข้างเจ็บหนักแต่ตอนนี้คือก็ดีขึ้นกว่าเดิมแต่ว่ายังไงก็ตามครับก็คงต้องรอผลสแกนจากทางฝั่งของทีมแพทย์ว่าสุดท้ายมันจะเป็นยังไงแล้วก็เชื่อว่า เขาจะไม่เจ็บหนักแล้วก็น่าจะกลับมาช่วยเราได้มากขึ้นมากกว่านี้นะครับแล้วนักข่าวก็ถามว่าแกบบี้เนี่ยจะกลายเป็นนักเตะที่มีกระดูกเปราะหรือเปล่ามิเกลต้าก็บอกว่าผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการโชคร้ายมากกว่านะครับเขาเจ็บมา3ครั้งก็จริงครั้งแรกเนี่ยมีการสัมผัสกันเกิดขึ้นนะครับครั้งนี้ซึ่งมันก็เกิดขึ้นได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็มีเรื่องของการเข้าปะทะแล้วก็รอบนี้คือเรื่องของการวอร์มซึ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ทั้งหมดเหมือนกันแล้วก็หวังว่าจะไม่มีการลงรุนแรงนะครับในโอกาสของการลงเล่นของทั้งกราเบียมากันเยสแล้วก็โทมัสปาเตเขาก็ถามว่ามียังไงบ้างเขาก็บอกว่าจริงๆเนี่ยกราเบียมีโอกาสได้ลงซ้อมแล้วนะครับหลังจากที่ว่ามีตรวจพบเจอกันกับโควิดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็จะลงซ้อมกับทีมแล้วคาดว่ามีโอกาสกับการลงสนามกับทีมได้ในช่วงของวันพฤหัสส่วนโทมัสปาเตเองนะครับได้ซ้อมแบบเต็มที่มาแล้ว 4-5 ครั้ง 4-5 ครั้งไอ้4วัน5วันที่ผ่านมา แล้วการซ้อมก็ดีมากค่อนข้างสมบูรณ์ แต่เราเองก็คงไม่ต้องการจะเร่งให้เขาลงสนามทันที แต่คิดว่าเขาเนี่ยน่าจะพร้อมลงเล่นนะครับ สำหรับนัดต่อไปก็คือเกมที่เจอกันกับพาเลสนั่นเอง นะครับซึ่งถ้าหากว่าปาเตลงเล่นได้ ผมบอกว่า มองเลยนะว่ากองกลางอาร์เซนอลแข็งแกร่งสุดๆแน่นอนนะครับในฟอร์มของเอมิลสมิธโรเขาบอกว่าในฟอร์มของเอมิลเนี่ยก็ค่อนข้างประทับใจ แล้วก็มีศักยภาพที่ดีมากๆนะครับเขาเป็นคนที่แสดงให้เห็นแล้วว่าเขามีดีนะ มีของนะ แล้วทำอะไรได้อีกมากมาย ในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลเนี่ยคุณได้เห็นแล้วว่าพอเขาลงไปเสร็จปุ๊บเนี่ย เกมมันมีความแตกต่างขึ้นมาทันที แล้วก็มีความอันตรายอย่างชัดเจนมากขึ้นนะครับทั้งเรื่องของความอันตรายในเรื่องของกรอบเขตโทษอะไรพวกนี้กันด้วย แล้วก็สุดท้ายก็ปรากฏว่าก็ทีมก็ชนะจากการที่เขายิงประตูแรกให้กับทีมนะครับหลายคนบอกว่าแล้วมีความคิดเห็นยังไงกับทุกๆคนเรียกเขาว่า The Boy นะครับก็บอกว่าจริงๆไม่ควรเรียกชื่อเขาอย่างนั้น มันคือความกดดันคุณควรที่จะ เรียกเขาว่าเอมิลก็พอแล้วไม่ควรที่จะไปสร้างความกดดันอะไรให้กับ นักเตะให้กับเจ้าตัวด้วยนะครับอันนี้ผมว่ามันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญนะเพราะว่าถ้าคุณไปเรียกแบบนั้นน่ะมันก็คือเป็นการที่ ไปสร้างความกดดันนะครับสร้างความกดดันให้ตัวของนักเตะด้วย อันเนี้ยเราไม่ควรที่จะไปเรียกแบบนั้นนะครับแต่ก็โอเคแหละก็อย่างที่บอกคือมันอาจจะเป็นผลดีก็ได้ถ้าหากเรียกไปแล้วอาจจะทำให้นักเตะรู้สึกว่าเฮ้ยโอเค มันมีอะไรข้างในอยู่ที่น่าสนใจที่ทำให้ตัวเองจะสามารถพัฒนาไปอยู่ตรงจุดนั้นได้นะครับผมโอเค แล้วก็ในฟุตบอล FA ครับนะครับรอบต่อไปของอาร์เซนอลตอนนี้ก็มีการประกาศผลออกมาแล้วนะว่าอาร์เซนอลเนี่ยจะต้องเจอกันกับทีมทีมไหน ซึ่งถามว่าหนักไหมนะครับ ก็ ผมมองว่ามันก็หนักแหละถ้าว่าเป็นช่วงของฟุตบอลถ้วยเนาะเพราะว่าเมื่อดูจากผลการประกบคู่ล่าสุดแล้วเนี่ยนะครับผมอาร์เซนอลของเราเนี่ยก็จะต้องเจอกันกับระหว่างทีมเซาแธมป์ตันหรือว่า ชูสเบอรี่นะครับแล้วในรอบต่อไปก็ต้องรอเจอผู้ชนะระหว่างชอลลี่หรือว่าวูฟส์ซึ่งแน่นอนว่าถ้าหากว่าอาร์เซนอลผ่าน ผมมองว่าเราต้องเจอเซาแธมป์ตันอยู่แล้วล่ะนะครับผ่านเซาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องไปเจอน่าจะเป็นวูฟแฮมตัน นะครับก็ถือว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างหนักทีเดียวเหมือนกัน แล้วก็จะแข่งกันในช่วงของสัปดาห์แรกของเดือนกุมภาพันธ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นในตัวของ อะไรวะในตัวของฟุตบอล FA ครับนั่นเอง นะครับอันนี้ก็รอดูว่าจะผลจะเป็นยังไงนะครับหยิบเรื่องของเมซุตเออร์ซิลมาเล่าสู่กันฟังกันหน่อยละกันนะครับเมื่อวานนี้ครับ เมซุตเออร์ซิลได้ เหมือนกับทำกิจกรรมนะครับผมกับอีเวนต์กับแฟนบอลก็คือว่าเขาบอกว่าให้คุณทวิตมาแล้วก็ให้แฮชแท็กคำว่า ask เมซุตเข้ามานะครับแล้วก็เขาจะเลือกตอบคำถาม ซึ่งก็มีคำถามหลายคำถามน่าสนใจเดี๋ยวผมจะหยิบมาเล่าสู่กันฟังเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับอันดับแรกเขาก็มีคนถามว่า ถ้าตอนนี้เนี่ยสัญญาของคุณกับอาร์เซนอลใกล้จะหมดแล้วมันมีการยื่นข้อเสนอมาจากสเปอร์นะครับคุณจะทำยังไงดีนะครับระหว่างการ retire หรือว่าเซ็นกับสเปอร์เออร์ซิลก็ตอบว่า ง่ายๆครับผมก็ retire สินะครับซึ่งล่าสุดนั้น โจเซ่ มูรินโญ่ก็แอบมาบอกว่า อ้าวสเปอร์ก็ไม่ได้ต้องการจะเซ็นสัญญาเขานะอะไรทำนองนี้ก็เป็นการแซวๆเพราะทั้งสองคนเองก็เคยร่วมงานกันมาก่อนนะครับผมที่สมัยเล่นให้กับเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับแล้วก็อันต่อไปนะครับเขาถามว่า คุณมีความสุขคุณ enjoy กับการเล่นกับอาร์เซนอลขนาดไหนนะครับเมซุต เอซิลก็ตอบว่าแน่นอนครับมันก็ต้องมีช่วงที่ดีแล้วก็ช่วงที่ไม่ดีเหมือนกันกับการที่อยู่กันกับอาร์เซนอลแต่ว่าเขาไม่เคยเสียใจนะที่เขาตัดสินใจย้ายมาสู่อาร์เซนอลแล้วก็เขาเองก็ให้ความเคารพกับทุกๆเกมทั้งหมดเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงของปีที่ผ่านมานะครับแน่นอนว่าก่อนเกมก่อนที่จะพักเบรกจากโควิดเขา enjoy happy มากๆเลยทุกอย่างเป็นไปที่ทิศทางที่ค่อนข้างบวกแต่ว่าหลังจากเบรกมาทุกๆอย่างมันก็แบบเปลี่ยนไปแบบที่เขาเองก็คาดการไม่ได้เหมือนกันนั่นก็หมายความว่า ตอนนี้เขาได้ลงเล่นเขาก็ happy นะตอนนี้เขาแต่ว่าหลังจากพักเบรกจากโควิดมาเขาไม่เล่นอีกเลยเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ happy แน่นอนนะครับ ถามว่าคุณจะย้ายไปร่วมชาลเก้หรือเปล่านะครับเพื่อไปช่วยชาลเก้เขาบอกว่าผมก็คงไม่ต้องการไปแย่งที่ของโคลาชิดักนั่นแหละแต่ว่าด้วยความเคารพแล้วเนี่ยเขาก็ยังคงแสดงความเสียใจแล้วก็ยังคงยินดีกับตัวของชาลเก้ตลอดกับฟอร์มที่มันควรจะดีขึ้นมากกว่านี้แล้วก็เชื่อว่า ทีมกำลังจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะครับมีคุณถามว่าทำไมคุณถึงชอบ เฟเนบาเช่เหรอเออร์ซิลคุณชอบตั้งแต่เด็กหรือเปล่านะครับซึ่งอะไรที่ทำให้คุณนั้นเป็นแฟนของเฟเนบาเช่เขาบอกว่า ตอนที่เขาโตมาในเยอรมนีเนี่ยเขาก็เชียร์เฟเนบาเช่อยู่แล้วนะครับแล้วก็ แน่นอนนะครับว่านักเตะเยอรมันที่มีเชื้อสายตุรกีส่วนใหญ่เองก็ค่อนข้างที่ support ตัวของ เฟเนบาเช่อยู่แล้วดังนั้นจึงเป็นเหตุผลหลักๆที่ว่าทำไมผมถึงเชียร์เฟเนบาเช่แล้วก็เฟเนบาเช่เนี่ยก็เปรียบเสมือนกับเป็นเรอัลมาดริดนะครับของทีมสเปนด้วยซ้ำซึ่งถือว่าเป็นทีมที่ใหญ่ที่สุดทีมหนึ่งในประเทศเลยก็ว่าได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัวของเกี่ยวกับเฟเนบาเช่ซึ่งมันก็มีการเชื่อมโยงว่าเขาจะมีโอกาสกับการย้ายไปสู่เฟเนบาเช่นั่นเองนะครับแล้วก็มีการสอบถามเพิ่มเติมว่า คุณได้เห็นเอมิลสมิธโรเล่นกับอาร์เซนอลไหมเขาบอกว่าแน่นอน เอมิลสร้างความแตกต่างให้กับทีมมากๆแล้วก็นี่คือสิ่งที่นักเตะเบอร์ 10 ควรจะเป็นควรจะมีผมมีความสุขมากจริงๆสำหรับตัวของเอมิลแล้วก็เขาก็แสดงให้เห็นแล้วว่านักเตะเบอร์ 10 เนี่ยนะครับสามารถที่จะสร้างความแตกต่างอะไรบ้างให้กับวงการฟุตบอลได้นะมีการพูดถึงว่า เบอร์ 10 ควรจะมีนะครับแต่ว่าสุดท้ายก็ไม่ใช่ตัวเขานั่นเองนะครับมีคนถามว่าคุณคิดถึงอาร์เซน เวนเกอร์ไหมเขาก็บอกว่าเวนเกอร์เนี่ยเป็นโค้ชที่มีความพิเศษมากๆในชีวิตการค้าแข้งของเขานะครับแล้วก็นอกจากนี้แล้วเขาให้ความเคารพเวนเกอร์มากๆเขาเป็นโค้ชที่ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วก็เป็นน่าจะเป็นแบบ เป็นอันดับต้นๆด้วยซ้ำนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลที่พูดถึงแล้วเขาเจ๋งที่สุดยอดเยี่ยมที่สุดนะครับแล้วก็แน่นอนว่า เขาคือโค้ชที่ประสบความสำเร็จกับอาร์เซนอลมากๆที่เขามีส่วนร่วมด้วยแล้วก็เขายังคงคิดถึงแล้วก็จดจำเวนเกอร์ในทุกอย่างอยู่ตลอดเวลาครับอันนี้คือการพูดถึงเรื่องของอาร์เซนเวนเกอร์ อันนี้พูดถึงเรื่องของคุณรู้สึกยังไงบ้างกับครั้งแรกที่ได้ยินเสียงเพลงโดยการร้องเพลงชื่อของเออร์ซิลเขาก็บอกว่าโอ้ยมัน Amazing มากมันยอดเยี่ยมมากๆจริงๆเพราะว่ามันคือการร้องเพลงให้ผมเป็นครั้งแรกซึ่งมันแบบเป็นความรู้สึกที่จะอยู่ในความทรงจำของผมไปตลอดตราบนานเท่านานเพราะว่านี่คือสโมสรที่ทำให้เขานั้นมีความสุขแล้วก็แฟนบอลก็เป็นหนึ่งในส่วนร่วมนั้นด้วยนะครับ อันนี้พูดถึงเรื่องของการติดทีมชาติเยอรมันแล้วก็ออกกันแยกกันด้วยไม่ดีเขาบอกว่าเขารู้สึกภูมิใจเสมอกับการที่ลงเล่นกับทีมชาติเยอรมนีกับเรื่องของการคว้าแชมป์อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมากมายนะครับแล้วก็ ในเรื่องของการที่เขาออกมาจากทีมชาติเยอรมันเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่เขา ก็จะไม่หวนคืนที่จะไปพูดเรื่องพวกนี้แล้วเขาขอ move on ต่อไปนะครับอันสุดท้ายที่เป็นการแสดงเห็นถึงว่าเมซุตเออร์ซิลน่าจะย้ายไปสู่ตุรกีก็คือว่า แล้วคุณจะทำยังไงต่อไปเมื่อสัญญาของคุณหมดกับทางฝั่งของอาร์เซนอลนะครับ เขาบอกว่าแน่นอนครับมันมี2ประเทศที่ผมจะไปก็คือเล่นฟุตบอลก็คือ1ตุรกี นะครับ2ก็คืออเมริกานะครับทั้ง2ประเทศนี้คือทั้งเป็น2ประเทศที่ผมเนี่ยเป็นเป้าหมายต่อไปที่ผมจะย้ายไปก่อนที่ผมจะ retire แต่ว่าผมคิดว่าผมคงไปตุรกีแหละแล้วก็ผมก็คงไปเฟเนบาเช่นะชัดเจนครับว่าสุดท้ายแล้วเออร์ซิลก็คือจะไปอยู่ที่เฟเนบาเช่แล้วก็เออร์ซิลก็พูดถึงเรื่องของทีมยอดเยี่ยมนะครับนักเตะที่เขาเคยร่วมงานมาทั้งหมดก็ประกอบไปด้วยกันกับโกเป็นดาบิดออสปิน่านะครับผมเซนเตอร์แบ็กก็จะเป็นคอชนี่คู่กับมาเตอร์ซัคเคอร์แบ็กซ้ายก็เป็นเพื่อนรักก็คือคอลชดักแบ็กขวาเป็น ซันยามิดฟิลด์คู่กลางเป็นกาโซล่าคู่กับอารอนแรมซี่ฝั่งซ้ายเป็นซันเชสฝั่งขวาเป็นเซิร์ชจาบี้แล้วก็หน้าเป้าเป็นโอบามายังส่วนตัวเองก็จะเป็นตัวของ ตัวรุกนั่นเอง นะครับก็ดูแล้วก็ถือว่าเป็นนักเตะของอาร์เซนอลทั้งหมดนั่นแหละนะครับแต่ว่าจาบี้เนี่ยอาจจะอยู่กับทีมแป๊บเดียวนะครับไม่นานแต่ก็อย่างที่บอกว่าก็คือมีโอกาสกับการได้ร่วมงานกันและกันด้วยนะครับ แล้วก็มีอ้าวอะไรผมพูดลืมพูดอะไรไปโอเคครับอาร์เซนอลมีข่าวนะครับออกมาว่าสนใจ เยเบซูมาซึ่งก็เป็นกองกลางของทีม อะไรนะ ทีมไบรตันนะครับแต่คาดกันว่าน่าจะมีการเซ็นสัญญาในช่วงของซัมเมอร์หน้ามากกว่าโดยการรายงานจากฟุตบอลลอนดอนบอกว่าเบซูมาเนี่ยก็สนใจครับก็ยังคงชื่นชอบฟุตบอลอังกฤษอยู่แล้วแล้วก็การที่เขาเคยร่วมงานกันกับทั้งกาเบรียลมากันเยสและก็นิโคลาเปเป้ที่ลิวเนี่ยก็เลยทำให้เขานั้น มีความสนใจที่ย้ายมาสู่อาร์เซนอลแล้วก็เพื่อนร่วมทีมเพื่อนสนิทของเขามีการเปิดเผยว่าถ้ามีทีมอื่นๆนะครับที่ยื่นข้อเสนอเข้ามา ดึงตัว บิซูมาแล้วก็รวมถึงอาร์เซนอลด้วยเนี่ยเขาก็จะเลือกอาร์เซนอลเป็นอันดับแรกเพราะว่าก็เป็นแฟนคลับมาตั้งแต่เด็กอีกด้วยนะครับก็มีความเป็นไปได้ครับที่จะมีการดึงเข้ามานะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ส่วนหนึ่งก็คือว่าดานี่เซบายอสจะหมดสัญญากับอาร์เซนอลเกนูซี่ตอเรล่าเนี่ยอนาคตก็คือยังไม่ชัวร์ในรายของชาก้าก็เหมือนกันดังนั้นตัวของบิซูมาก็มีโอกาสที่จะมาสู่อาร์เซนอลแต่ว่าคงต้องดูว่าค่าตัวจะเกิดขึ้นสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันก็คงมีราคาของมันเหมือนกันนั่นแหละกับตัวของบิซูมานะครับ อันต่อไปครับอาร์เซนอลให้ความสนใจตัวรุกของทีมชัคเตอร์โดเนตนั่นก็คือ ผมก็อ่านชื่อเขาไม่ออกนะครับก็ ชื่อว่าอะไรชื่อว่ามาโนซาโลมอนนะครับโอเคเขาเรียกว่าโซโลมอนแล้วกันนะครับโซโลมอนเนี่ยนะครับเป็นนักเตะอายุไม่เยอะครับอายุเพียงแค่21ปีนะครับแล้วก็เล่นได้ทั้ง2เท้าครับทั้งตำแหน่งของริมเส้นทั้ง2ฝั่งแล้วก็กองกลางตัวรุกด้วยนะครับเคยยิงแมนซิตี้ตอนอายุ 19 ปีในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็ได้รับการจับตามองจากทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปอีกมากมาย นะครับแล้วก็อาร์เซนอลเองมีการส่งแมวมองไปดูตั้งแต่สมัยของราอูล ซานยาอีแล้ว คาดว่านักเตะคนนี้จะมีค่าตัวราว 25 ล้านปอนด์เนี่ยนักเตะเองก็คาดว่าน่าจะไม่ย้ายในช่วงของมกราคมนี้นะครับแต่ก็คงจะมีการย้ายในช่วงของซัมเมอร์มากกว่านะครับแต่ขณะเดียวกันแล้วเนี่ยก็มีการพูดถึงกันหลายอย่างว่าเฮ้ยบางทีแล้วมกราคมนี้ก็อาจจะย้ายเหมือนกันอันนี้คงต้องรอต่อไปแต่ถ้าดูจากที่เคยดูมาฟอร์มที่เคยดูมาผมก็มองว่านักเตะคนนี้มี skill ฝีเท้าที่ดีแล้วก็จะเป็นนักเตะดาวรุ่งที่ดีคนหนึ่งในวงการฟุตบอลของยุโรปด้วยซ้ำนะฮะ ผมปิดท้ายแล้วกันนะครับปิดท้ายข่าวนี้ครับเพื่อนๆครับก็เป็นข่าวของนักเตะกองหน้า ของตุรกีครับซึ่งนักเตะคนนี้เนี่ย ค่าตัวถูกด้วยนะครับเดลิเมลออกมารายงานนะฮะว่า มีความสนใจในตัวของอาลีอักมานครับกองหน้าตุรกีวัย 18 ปีของบูซาสปอร์รองดาวซันโวตุรกีซุปเปอร์ลีกณเวลานี้ฮะสัญญาของเขาจะหมดใน 6 เดือนข้างหน้าแล้วก็เจ้าตัวเองปฏิเสธสัญญาใหม่ไปแล้ว แล้วก็มีหลายทีมสนใจซึ่งก็จะมีทั้ง Red Bull Salzburg กาลาตาซารายที่พยายามจะดึงตัวไปร่วมทีมนะครับล่าสุดนั้นในฤดูกาลนี้เจ้าตัวนั้นเล่น 16 เกมนะครับมี 13 ประตูด้วยกันที่มีส่วนร่วมโดยแบ่งออกเป็น 9 ประตูนะครับแล้วก็ 4 แอสซิสต์อีกด้วยถือว่าฟอร์มแจ่มจรัสมากๆแล้วก็อาร์เซนอลก็เลยกำลังอยากได้แล้วก็ให้ความสนใจกันอยู่นะครับก็รอดูฮะอันนี้มันยังไม่มีความชัดเจนอะไรกับเรื่องพวกนี้ก็รอดูว่าจะเกิดขึ้นจริงๆจังๆหรือเปล่ากับเรื่องของนักเตะตอนนี้ นะครับนี่ก็เป็นเรื่องของ Arsenal อัปเดตประจำวันนี้อย่าลืมนะครับใครที่ดูทาง YouTube ตอนนี้อยู่กด Subscribe นะครับติดตามไปด้วยแล้วกันเพราะว่าทั้ง2สัปดาห์นี้เราจะติดตามข่าว Arsenal อัปเดตใน Channel นี้แล้วก็หลังจากนั้นจะมีคอนเทนต์อื่นๆที่ จะนำมาผลิตให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมที่มันมีความแตกต่างกันจากคอนเทนต์หลักๆของเรานะครับก็เดี๋ยวเราดูว่าจะเป็นอะไรจะเป็นเรื่องของพอดแคสต์ก็ได้เพราะหลายๆคนถามถึงเรื่องของพอดแคสต์แล้วว่า ไม่ทำพอดแคสต์แล้วเหรอเดี๋ยวขออนุญาตดูอีกทีว่าจะออกมาในทิศทางแบบไหนแล้วกันนะครับวันนี้เวลาหมดแล้วพบกันใหม่ในวันต่อไปครับสวัสดีครับ